คิม Smile สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะก็พาเข้าสวนนะคะ มาชมเกษตรพอเพียงนะคะ ปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะ อันนี้ก็เป็นแตงโมนะคะ แตงโมอินทรีย์นะคะ ที่เราปลูกไว้เองนะคะ ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะ ทุกๆคนนะคะ FC แล้วก็คนที่ติดตามทุกท่านนะคะ อากาศยามเย็นวันนี้นะคะ ก็สดชื่นมากเลยนะคะ ฝนก็ไม่ตกมา2วันแล้วนะคะ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเข้าสวนนะคะ มาเดินชม แตงโมอินทรีย์นะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ ก็เป็นแตงโมที่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้ อะไรมากมายนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ลูกก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็กำลังโตนะคะ บางลูกก็กำลังเท่ากำปั้นค่ะ อันนี้ก็เล็กๆอยู่นะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยคอกไปให้เขานะคะ กำลังออกดอก บางกอนะคะ ก็ลูกใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ละพุ่มนะคะ ก็จะปลูกห่างกันประมาณ1เมตรนะคะ ก็ปลูกไว้ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ปลูกไว้ประมาณ 6-7 พุ่มนะคะ 6-7 พุ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูอีกนะคะ อันนี้ก็ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะคะ ก้อนเมฆสวยมากค่ะ มองไปก็บรรยากาศดีนะคะ อยู่ในทุ่งนาท้องนาเรานะคะ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพุ่มเล็กนะคะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ บางพุ่มก็เล็กบางพุ่มก็ใหญ่นะคะ ของแตงโมนะคะ ปลูกง่ายค่ะ แต่ว่า อันนี้เราไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรเนาะ ใส่แค่ปุ๋ยคอก ลูกเขาก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ ลูกใหญ่เท่ากำปั้นแล้วนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ ก็กำลังออกเยอะนะคะ กอนี้นะคะ พุ่มนี้นะคะ ได้หลายลูกนะคะ มันก็จะมีลูก ไอ้ที่มันเป็นแตงโมทรงยาวๆอะค่ะ บางลูกก็กลม บางลูกก็ยาว เราก็ไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรนะคะ ที่ซื้อมานี่ก็ เป็นแบบกระปุกนะคะ ที่ซื้อมาปลูก แต่อันนี้ได้แบบทรงแตงโมลูกยาวมานะคะ น่าจะกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะถ่ายบรรยากาศ ที่สวนนะคะ ที่ท้องนาเรานะคะ ปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะปลูกอะไรนะคะ แตงโมก็ปลูกง่ายนะคะ แต่ลูกที่ปลูก ที่เราปลูกเองไม่ได้ใส่ปุ๋ยกระตุ้นอะไรมากมาย ใส่ปุ๋ยคอกเขาอาจจะไม่ลูกใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้นก็อาจจะลูกใหญ่กว่ากำปั้นนิดหนึ่งนี่ก็จะแดงแล้วนะคะ อันนี้ก็ดอกกำลังออกนะคะ ดอกสีเหลืองกำลังออก ดอกก็ไม่ร่วงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและกด เป็นกำลังใจเนาะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้คิม Smile มาโดยตลอดนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปเกษตรคลิปจิ้งหรีดนะคะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะก็ขอฝาก ทุกท่านนะคะให้ชมคลิปให้จบนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะชมลูกแตงโม ไปเพลินๆนะคะ